Aomsin Yuwaphat รักษ์ถิ่น สร้างการเปลี่ยนแปลงสู่วิถีแห่งความยั่งยืน บนเส้นทางกว่า 9 ปี แห่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้โครงการ Aomsin Yuwaphat รักษ์ถิ่น ธนาคารออมสิน ในฐานะธนาคารเพื่อสังคม ได้ส่งต่อพลังของคนรุ่นใหม่ ด้วยความรู้ ความร่วมมือ และหัวใจของนักพัฒนา โดยร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ นิสิตนักศึกษากว่า 20,000 คน สานพลัง 3S ได้แก่ Saving Community สร้างชุมชนแห่งการออม ส่งเสริมให้คนในชุมชนรู้จักเก็บออม มีทักษะการบริหารจัดการทางการเงิน การจัดการกลุ่ม การใช้เทคโนโลยี เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์และบริการ Sufficiency Economy ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อให้ชุมชนสามารถอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง Sustainable Development สานต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างสมดุล มุ่งเน้นและสานต่อการพัฒนาที่สมดุล ในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ชุมชนเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผ่านการลงพื้นที่จริง ถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมสมัยใหม่ ผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพิ่มมูลค่าให้สินค้าและบริการ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษา พนักงานธนาคารออมสิน และหน่วยงานภาคีเป็นพี่เลี้ยงร่วมให้คำปรึกษาตลอดการทำงาน มีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มโอท็อป กลุ่มท่องเที่ยวชุมชน กลุ่มโฮมสเตย์ กลุ่มอาชีพจำนวนรวม 2,356 กลุ่มทั่วประเทศ สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และมีผู้รับผลประโยชน์ตลอดห่วงโซ่อุปทานมากกว่า 50,000 ราย ในปีนี้มีสถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 67 สถาบันอุดมศึกษา 342 กลุ่มชุมชน 342 ทีมนักศึกษา และผู้ได้รับผลประโยชน์กว่า 5,000 ราย โดยนักศึกษาจะต้องผลักดันให้แต่ละชุมชนเพิ่มรายได้หรือลดรายจ่ายไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 หลังเสร็จสิ้นการดำเนินงาน แต่ละสถาบันอุดมศึกษาได้คัดเลือกทีมนักศึกษาผลงานดีเด่น The Best เพื่อเข้าร่วมการประกวดรางวัล Best of the Best ระดับประเทศ ชิงเงินรางวัล 450,000 บาท โดยแบ่งการประกวดออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ กินดี อยู่ดี สวยดี ใช้ดี รักดี และคิดดี ขั้นที่ 1 นำเสนอผลงานการพัฒนา 67 สถาบันอุดมศึกษา 342 ทีม ขั้นที่ 2 คัดเลือกทีมดีเด่นรางวัล The Best ระดับภูมิภาค จำนวน 1 ทีม รวม 67 ทีม ขั้นที่ 3 คณะกรรมการธนาคารออมสินส่วนภูมิภาค ร่วมกันคัดกรองจากผลงานนักศึกษาที่มีการพัฒนาโดดเด่น เหลือ 30 ทีม ขั้นที่ 4 คณะกรรมการธนาคารออมสินส่วนกลาง กลั่นกรองผลงานนักศึกษาที่มีการทำงานที่ยอดเยี่ยมจาก 30 เหลือ 12 ทีมใน 6 ประเภท ขั้นที่ 5 การตัดสินรางวัล Best of the Best โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอกและภายในธนาคารออมสิน เพื่อพิจารณาตัดสินทีมชนะเลิศจาก 12 ทีม เหลือ 6 ทีมใน 6 ประเภท โดย 12 ทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ รางวัล Best of the Best Aomsin Yuwaphat รักถิ่น ประจำปี 2568 ประกอบด้วย ประเภทกินดีได้แก่ ทีมพระนครออมใจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ธนาคารออมสินภาค 1 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมือง เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร พลิกโฉมเมลอนตกเกรด สู่ 3 นวัตกรรม อาหารแห่งฟาร์มอัจฉริยะ ผงชงดื่มเมลอน แป้งแพนเค้กเมลอน และผงซุปเมลอนสำเร็จรูป นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากความสูญเสียเมลอน 30% ในฟาร์ม ให้กลายเป็นสินค้าที่อร่อยกลมกล่อม อัดแน่นคุณค่าจากธรรมชาติ และทีม เย็นชังปังปู มหาวิทยาลัยบูรพา ธนาคารออมสินภาค 15 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี เปลี่ยนปูม้าตกไซส์สู่ปรากฏการณ์ใหม่ ไอศกรีมปูม้า รสชาติแปลกใหม่สุดกลมกล่อม ผสมผสานกลิ่นอายทะเลเข้ากับความสดชื่นของไอศกรีมอย่างลงตัว พร้อมดีไซน์น่ารักทันสมัย ดึงดูดให้ทุกคนต้องมาเซลฟี่ให้ได้ มาเกาะสีชังแล้วต้องเจอไอศกรีมปูม้าเท่านั้น ประเภทอยู่ดีได้แก่ ทีม เกาะชัยใหม่ใครก็หลง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ธนาคารออมสินภาค 17 เข้าร่วมพัฒนากลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกาะชัย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช กลางท้องทะเลที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ผ่านการออกแบบโปรแกรมสุดพิเศษที่เชื่อมธรรมชาติ วัฒนธรรม และอาหารพื้นถิ่นเข้าด้วยกัน พร้อมนำแนวคิดธนาคารขยะมาบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน มาที่นี่ไม่ใช่แค่เที่ยว แต่คือการมาเป็นส่วนหนึ่งของการรักโลก และทีม Stay Well มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ธนาคารออมสินภาค 14 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพบ้านเต่าเล่า อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม พัฒนาเชิงอนุรักษ์ โฮมสเตย์ บ้านเรือไทย พร้อมอัปเกรดการจองด้วยแอปพลิเคชันจองที่พัก ให้สะดวกรวดเร็วเป็นระบบ สร้างประสบการณ์พิเศษของชาวบางซ้าย พร้อมกระจายรายได้สู่ชุมชน ประเภทสวยดีได้แก่ ทีมเอ็งกอสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ธนาคารออมสินภาค 6 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชน บ้านเนินศาลา อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เทียนหอมกลิ่นแห่งศรัทธา ที่ประสานศิลปะและวัฒนธรรมนครสวรรค์ บรรจุภัณฑ์ทำจากดินเผาบ้านมอญประทับลายหน้าเอ็งกอ ถ่ายทอดจิตวิญญาณและความเชื่อในจังหวัดนครสวรรค์สู่ผลิตภัณฑ์ Green Innovation ที่งดงาม และทีมเสน่ห์ล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ธนาคารออมสินภาค 8 เข้าร่วมพัฒนากลุ่มวิถีหัตถศิลป์ไทยเขิน จังหวัดเชียงใหม่ จากต้นไม้แสนธรรมดา สู่แฟชั่นมูลค่าสูง ใช้ต้นก้างปลาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ท้องถิ่น มาเป็นวัตถุดิบย้อมสีธรรมชาติ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอลายการ ด้วยภูมิปัญญากี่กระตุก นี่คือการนำภูมิปัญญาเก่าแก่ ผสานเทคนิคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ประเภทใช้ดีได้แก่ ทีมยุวพัฒน์รักสมุนไพร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ธนาคารออมสินภาค 7 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรวิชาดา จังหวัดอุตรดิตถ์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ดอกและผลทุเรียนอ่อนที่ต้องตัดทิ้ง กลายเป็นวัตถุดิบล้ำค่า สกัดสารโพลีฟีนอลและเพคติน สร้างสบู่และครีมอาบน้ำออร์แกนิก ที่ปกป้องผิวจาก UV และมลภาวะ ให้ผิวคุณได้รับการบำรุงและปกป้องอย่างครบวงจรจากธรรมชาติ และทีม First One มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ธนาคารออมสินภาค 9 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนมีชีวา จังหวัดเชียงราย ผำซุปเปอร์ฟู้ดไซส์จิ๋วสู่ซุปเปอร์เครื่องสำอาง ใช้นาโนเทคโนโลยีสกัดสารสำคัญที่ต้านอนุมูลอิสระลึกถึงระดับเซลล์ กลายเป็นเซรั่มพาโมลิที่อ่อนโยน ปลอดภัย เผยผิวใหม่ที่เปล่งปลั่ง และดูอ่อนเยาว์อย่างมั่นใจ ประเภทรักดีได้แก่ ทีม ปราชญาไหมโบราณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ธนาคารออมสินภาค 12 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมบ้านตะครอง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์เสน่ห์วัฒนธรรมเขมรที่มาพร้อมความร่วมสมัย พัฒนาผ้าไหมอัตลักษณ์ห้วยสำราญออกมาเป็น4ลายสุดงดงาม ที่บอกเล่าเรื่องราวท้องถิ่น พร้อมออกแบบชุดร่วมสมัย Contemporary ไทยสไตล์ที่สวยงามและโดดเด่นในทุกมุมมอง และทีมฮาลูลาฮู มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ธนาคารออมสินภาค 16 เข้าร่วมพัฒนากลุ่มชุมชน ลาฮูบุหงาพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ลาฮู เสียงแห่งภูมิปัญญา กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผ่านการรังสรรค์บทเพลงในรูปแบบร่วมสมัย ผสานดนตรี ศิลปะ และแฟชั่น ถ่ายทอดผ่านมิวสิกวิดีโอสุดประณีต กลมกลืนไปกับอัตลักษณ์ชุมชนมุสลิมบรูไน นี่คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยหัวใจ ให้ยั่งยืนสู่คนรุ่นใหม่ ประเภทคิดดีได้แก่ ทีม Born to be มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ธนาคารออมสินภาค 18 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนกาแฟเขาวังชิง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา พลิกโฉมกาแฟโรบัสต้าใต้ร่มยาง ให้กลายเป็นเครื่องดื่มที่รวมศาสตร์แห่งไวน์และกาแฟไว้ด้วยกัน นวัตกรรมการหมักแบบไวน์แบบไร้แอลกอฮอล์เติมความหวานจากน้ำผึ้งชันโรง สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เครื่องดื่มขวดนี้ มีรสสัมผัสแบบไวน์แต่ไร้ซึ่งแอลกอฮอล์ และทีม Smart Eco Plus มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ธนาคารออมสินภาค 7 เข้าร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง 459 อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ศิลปะจากธรรมชาติที่กล้าท้าฝน สร้างสรรค์ผ้าอีโคปรินท์ลวดลายงดงาม จากใบไม้ ดอกไม้ เคลือบด้วยนวัตกรรมซิลิก้าจากใบไผ่ทำให้ผ้ามีคุณสมบัติ สะท้อนน้ำ กันฝุ่น และคงความสดใสของสีธรรมชาติไว้เสมอ จากการนำเสนอของนักศึกษาในรอบชิงชนะเลิศ ปรากฏว่าทั้ง 12 ทีมได้มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยทีมนักศึกษาสามารถบอกเล่าถึงปัญหา ความต้องการ และการแก้ไขปัญหา ตอบโจทย์ของชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แสดงถึงการทำงานที่ยอดเยี่ยมของทีม จนสร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่ง ธนาคารออมสินขอขอบคุณในความพยายาม และความทุ่มเทในการทำงานของนักศึกษาทุกทีม ณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทั้งประเทศ จะได้ทราบว่าทีมใดที่จะคว้ารางวัล Best of the Best Aomsin Yuwaphat รักถิ่นระดับประเทศ ประจำปี 2568 เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ